จริงหรือมั่ว โป๊บธนวรรธน์ถูกสาวอ้างทักไดเรคหาทั้งที่มีสามีแล้ว ลั่นไม่ได้แอ้มฉันหรอกขอโทษที่เกิดมาสวย สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งก็ทำเอาแตกตื่นกันเลยทีเดียวนะครับผมทั้งโลกโซเชียลหลังเพจเพจหนึ่งออกมาเผยว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงโซเชียลระบุว่ามีพระเอกหนุ่มชื่อดังโป๊บธนวรรธน์ทักไดเรคข้อความมาหาเธอใน ไอ จี ส่วนตัวทั้งที่ไม่ได้ follow กันและเธอเองก็มีสามีอยู่แล้วทั้งยังลงรูปคู่สามีเต็มโปรไฟล์โดยหญิงสาวรายนี้ได้แคปรูปโปรไฟล์หน้าตาอินสตาแกรมของโป๊ปและแชทข้อความสนทนาที่พระเอกคนดังกล่าวได้ส่งอีโมจิหน้ายิ้มมาเป็นหลักฐานประกอบเรื่องราวมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่าความสวยเป็นเหตุพี่โป๊ป ดี เอ็ม ไอ จี มา และประเด็นคืออีฉันโพสต์รูปคู่สามีเต็มโปรไฟล์ไม่ได้กดฟอลกันทั้งคู่ด้วยนะแสบมากนะคุณพี่หมื่นขอโทษนะคะที่เกิดมาสวยเข้าตาพี่โป๊ปแต่คงไม่ได้แอมฉันหรอกแต่ไม่นานรูปภาพและโพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกลบออกไปท่ามกลางความสงสัยของเหล่าแฟนๆว่าจริงเท็จแค่ไหนเป็นอย่างไร เอาละครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงเท็จหรือข่าวมั่วอย่างไรเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลต่างๆเราจะนำมารายงานให้ทราบกันนะครับ